เออแม่นแล้วแม่นนี่ เออ
เออเป็นนี่บ่ อันนี้หารอบสองแล้วพี่น้องเนาะ ปิดจ็อบแล้วแต่ใส่รถนี่เนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
เชือกแล้ว เชือกแล้ว
ใช่ๆ
เชือกแล้ว เชือกแล้ว
แต่ว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผู้อยู่เทิงน่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งอันมัน เฮ็ดมันน่ะ
ฮึบ ฮึบ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้กับป้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอบอ้าวเนาะคิดว่าฝนสิตกกับบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวมื้อนี้เปิดภาพขึ้นมากับพ่อกันอยู่เล่าหมูพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีลงมาเล่าหมูพี่น้องเนาะโดยคือมื้อนี้พี่น้องเนาะมา เบิ่งหมูพี่น้องสาวมุกดาไปลงมาหนึ่งมื้อเมื่อวานนี้บ่ได้มาใกล้เบิดมื้อเนาะ อ่ะมื้อนี้พอดีทางพ่อทาเพิ่นว่าเฮ้ยหมูเฮาเป็นสัตว์ได้ว่าซั่นเนาะติดสัตว์อีกรอบสองแล้วว่าซั่น อ่ะเดี๋ยวไปหาทางบาทาก่อนพี่น้องเนาะ อ่ะ ทางบาทาหากะย้ายซองบ่บาทาจะเกลือหยังเรียบร้อยแล้วบ่นี่ ล้างพื้นบ่นี่ โอ้ โดยสบายดี พอตัวนี้มันเป็นสัตว์อีกแล้วไปจักบ่ ตัวใหญ่นี่คือจิ้มบวมใช่ล่ะ จะเบิ่งนู่นน่ะเบิ่งสิเป็นน้ำมันนี่บ่
บ่ เป็น มันทำไม
เป็นน้ำมันนอนบ่ซะ เนี่ยตัวนี้นะข่อยว่าอัน
ข่อยก็ว่าข่อยอันคุมหนังมันบ่ได้นั่น
บ่ตัวนี้นี่ของแท้เลยตัวนี้พี่น้อง นี่ เป็นรอบสองแล้วตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นรอบสองแล้วพอสามมุกดาสังเกตว่านั้นเมื่อออก พอดีตรงกับอัน21มื้อเนาะ
ผมบ่ ผมอยู่
ครบไม่ครบนอน มึงดูปะถาจะลองจับมึงดู จับกล้องเนี่ยโมเมนต์อาจจะลองจับกล้องข่อยมึงดูเห็นคุณพ่อพนน่ะ ครบเอวบ่พี่น้องเลย ช่วยที่ไหนบอก ใช่เลย
คมแน่นๆเดี๋ยวทุกคน บ่พอนั่น
ก็ไม่ชินอน
เออชิดาผมนอนกล้วยทั้งหมด
อันนี้หา
เมียนจักเฮ้ยนี่เมียนจักน่ะ เมียนจักแม่นจักสมุกนี่ เออแม่นแล้วแม่นนี่ เออ
เออเป็นนี่บ่ อันนี้ค่ะรอบ2แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นอยากให้ผสมรอบ3เนาะ
เออบ่ให้มาลูก
อ๋อตัวนี้สัตว์เลยพี่น้องถือว่าเป็นสัตว์ตรงรอบอยู่ตัวนี้เนาะ
เป็นพัดแล้ว
มีตัวอัน ตัวนี้บ่บาทาคือยังบ่เห็นเขาว่าตัวนี้เนาะ
อืม
เดินบ่คือกันบ่ตัวนี้ นางอันนี้ได้อสาย ลุกขึ้นดูให้ไล่มันลุกดู ยังตัวนี้
ได้แล้วประมาณ110ปลาย
ได้ร้อย
ร้อยกว่าเลย
ซาวแล้วอันนี้เบิ่งตัวนี้นะซาวปลายแล้วนี่ตกไงเนาะ
อืม บ่ฮอดประมาณ100 120
โอ้แบบมาอยู่ในคอกที่พี่น้องเลยพวกอยากซ้ำเสียอัน
โอ้โหพอเอาลูก
อยากซ้ำกันบ่ได้
บน ใหญ่นะก็แล้วกัน
ตัวใหญ่ผู้เดียวจ้าบ่
อืม
บ่ได้มาซอยบ่ทาพี่น้องเนาะ สองหญิงนี่ได้สะ
ตอนนี้ แล้วนี่อยู่ในนี้
น่ะเพราะว่าจิมคือบวมแท้ตัวน่ะสีชมพูต้องอยู่น่ะ
รวมกันนั่นเอายังน้อย
โอ้เป็นสัตว์แล้วไปจ้านี่น่ะจิมแดงฮะ คือบวมมันน่ะ
สีชมพูวะ
อ้าวบางทีมันอันเป็นสัตว์รอบแรกเด้อ้าว มันคมเอวคือบ่ได้ซะนะ
บ่ยังบ่ทัน
แม่นบ่
ยัง
มันก็ใหญ่เติบไปได้
ยัง
ประสบการณ์ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเนาะ
อืม บอมหยอง
นิ่งอยู่ได้บ่ทาเอ้ยน่ะ ผู้จิมคือบวมอนาต้นแท้โอ้เป็นสัตว์100%เลยตัวนี้นะ ยัดเป็นรอบแรกพี่น้องเนาะ ป้าน้ำประปาแตกบ่ทาเอ้ย ผ่านอยู่บ่แบบนี้มึงแน่ลายอ้างท่วมเจ้าของมานี่นะ
น้ำมันพอเลยพี่ก็ว่า
โอ้ตายเสียแล้วนี่ โอ้บ่าวทาคอกบ่เวิร์กแล้วบ่าวทาเอ้ยมึงนี่อ่างมาพี่จะเบิดเนาะ
สองข้อก็น่าอยากมาพี่สองข้อ
อู้สร้างนี่บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเนาะขันย่ำแท้ย่ำบาเนาะให้เอาพุ่น ทั้งพุ่นน่ะคักอยู่พี่น้องเลย ทางพี่เนาะคักอยู่ทางนี้ ตัวนี้ฮะแบบหุ่นเพิ่นอยากเพี้ยวแน่ตัวนี้เนาะแบบสูงเพี้ยว
แม่น
ปะปะปะเมื่อปะ เปิดผ้ามา มาแล้วพี่น้องเนาะ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ โนโนโนหยุดจากมานำเอ
โอ้ว่าเพิ่นเฮ็ด
บ่ถาลบหลังคาใหญ่เขาก็เบี้ยวแค่ฐาน เหือดใหญ่นะมึงเนี่ย
โอ้เจ้าหาก็เห็นบ่
มุงมาเลย
เออได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิได้ปิดจ็อบแล้วประตูอะ เนาะประตู ใกล้สิได้ปิดจ็อบแล้วอะ
โอ้ยน้องเอ้ย มันพอแห้งเต็มแห้งนี่ยังจะไปรอด
ว่าดอกตุ
เอาไปนั่นดิอันเห็ดของดินนี่นะเนาะดอกตีไม้ของดินเนาะ
อืม
ให้มาเนี่ยมันเกิดน้อยแบบงอแล้วมันเดือดได้เนาะ
เออ
น้อยมากอยู่ลูกหมอ
เออแบบมันยาวโพดบ่
มันยาวอ่ะ
เออ เออเออเออ
ตื่นคือใครรู้เนาะ
เด้ ญาติเลยเนาะ
แล้วมันก็ค่ำคือแล้วว่าก็มันเป็นพานั่นเออนั่น มันมีแต่สู้ว่า
อืม
มันพอดีแล้วก็คนจะได้5 เมตร 5 เมตรอยู่
<laughs>
โอ้เนาะแล้วก็มีแต่เสาเดียวนี่กลางกระเทิงก็ มีแต่เสาเดียวอยู่กลาง
พอดีค้อนมันก็พอดีนะเนาะคันบาเอาออกประมาณ1 เมตรอะนะ
พอดีแล้วเนี่ยพอดีก็เป็นค้อนแล้ว
เออ ว่าสิเอาออกอีกเมตรหนึงพี่น้องแต่ว่าบ่ใช่เสา คิดไว้บัดตอนอันบัดได้ก่อนะพี่น้องเนาะคันว่าได้เงินหั้นนะ ได้ประตูหัวได้
โอ้เงินมันก็จ้างเขาไปกันมุ่งไปกันหนีบจังทีแล้วตื่น ว่าไปได้ทองเหรอเด็กได้ตื่นได้หันเอา แดกมาพี่เลยโย
แผ่นที่มันถือ
เออ
ขึ้นแผ่นที่สองเอา
ว่าบ่ได้ได้กี่ทองมันได้เหรอ หามไปโน่นขึ้นมาใส่ที่ว่านี่
กัน
เออ
นี่ทองพอดี
พอดีเลยสิ
ไปตัดไม่นะนั่นเอา ตัดตัวนี้หมอนี่มันสั่นเนาะ
เออ
ตัวนี้แล้วมันไป
13และอันเพิ่นเอามาน่ะ6 เมตร22บ่
ตัวนั้นยาวตัวเอาขึ้นตะบิดน่ะว่า6 เมตรเช้าเลยนะ
บอกข้างนี้ในตู้เอ้ย
บอกไปร้องมัน
อันนี้จะได้ลองมึงเยอะ เช็คมึงเยอะ
เฮ้ยเราเท่าเลยเนาะ
บอกแผ่นที่หลังนี่สั่นตัวตะบิดนะครับ
เปเวอร์ได้ค่ะมาเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
แผ่นหนึ่งนี่แผ่นหนึ่งแผ่นทำอิฐนั่น
5 6 เมตร 13อ่ะ
แผ่นทำอิฐนั่น
โอ้
6 เมตรเช้าเลยเนาะ
เออย่าแบบอย่ามัน
เนี่ยหาตัดจังรุดเห็นบ่
ลองแผ่นมัน
มันหาตัดจังรุดปุ๊บเลย
อืม
มีแผ่นหนึ่งนะแผ่นเอาขึ้นทำอิฐแล้วแหละ มันหยอกแต่บิดเลย
แม่นเลยปี
เนาะ
6 เมตรเช้าเนี่ยหาแท่งเช้านี่นะ
บอกข้างนี้นะ6 เมตร 13นะนี่ก็
อันนี้สามก็ต้องวิ่งเนาะพี่เนาะพี่เนาะ
ผิดพลาด
แค่
มารถนี่ก็เจ้าว่าเต็มเจ้าเลยเนาะ
จังหวะแล้ว
ตำรวจสายแล้วเนาะ
เออหากบ่เต็มก็เกือบแล้วอะ
ทำรักษาเด้
เออ
ใช่เป็นเขาติดนั่นนี่
ไหนจะกัดขานะ
จะก็ขาวนะ
บ่มีตุ ย่านดอกคือสิเป็นหยังดอก
โลก
ตะเก้าติดบ่ซะตะเก้ากะ
มันอยู่ในสัง ในเป็นลมนะทอง มันเป็นลมบังเนาะ
คันลมแฮงๆ น่ะ
เออ มัน
ตกลมทำใดฉันนั่งบ่เข้าแล้ว
ปิดจ็อบแล้วแต่ใส่รถนี่เนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
รถไกลอยู่
เออ
โอ้ ไกลได้จนเข้าบ่ได้เนาะ
<laughs> เออ บ่ มันก็สิว่ามันบังแป้นลมอยู่หั่นนะ
นี่บังอันนี้
เออ มันก็บ่ได้ห่างกันแฮงแล้วว่าบ่ กับสังกะสีในตู้
มันบ่ลงหัว
ฮะ เออ บ่ติดก็ได้ดอก เออ
แล้วจะว่า
<laughs> ติดไว้ซื่อ
กันดีก็แก้
เออ ตะเก้าได้สารว่าเวลาเจ้าไปน่ะติดบ่ซะ เวลาตะเก้า
ขึ้นไปแต่เก่าอัน บางหลักเขาสิเอาอันติดกับอันนี้เป็นลม
กัน
ห่างกันก็ประมาณ 5 เซนเลย มันเพียงหัวเด้
เออ
กองน้อยเด้ คันกองน้อยเลยพวกเขา อันนี้ก็สิบ่นั่นล่ะวะ ห่างจากสีแน่ก็เป็นลมแน่เนาะ
เฮ็ดเรือนตรงบ่เด่นคือว่าบ่นั่นเนาะ
ได้ของหมู่คุณนาน่ะ
ฮะ
ได้แล้วหมู่คุณนา เข้าอยู่บ่
แล้วบ่ได้ติดเนาะ เจ้าบ่ได้ซื้อ
โอ้ เต็มได้แต่สายเอ้ยบาทนี่เนาะ
ยัง
เต็มในตู้นะ
เต็ม เต็ม เต็ม
เต็มนะ มึงแน่น่ะช่วยโก้อยู่ เปิดประตูนั่นอีก
บ่เต็ม
บ่เต็ม
นั่งรถเนาะ สองรถเนาะ
เออ เราให้เต็มนะ มันนี่คืนเนาะ จริง
เสื้อผูกไว้ก็บ่อยู่ได้มื้อนี้นะ โอ้ ดินอยู่เทิงนี่ ดินดำคักซ้ำเนาะ อันนี้ ปลูกผักนี่งามคักปานหยังเด้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาแต่ชนขี่อยู่แล้ว
มุงหากะกายครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ยังไม่ได้เนาะ
อ๋อ
มีแผ่นหนังยาว
คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ซิลิโคน สระลงอันนี้ก็เต็มแล้วไปจักอันนี้ตาใสเอ้ยเนาะ สระนี่ลงก็เต็มแล้วจักนี่
เฮ้ยก่อน
อืม
หมอพากันนะเดี๋ยวจะเอาให้
มาก่อนเอาขึ้นก่อนว่า เอาขึ้นก่อนจะท้องว่ะ
เชะเชะเอ้ย เอาหลังคาขึ้นบ่บัด
เอานี่ขึ้นก่อน ง่ายขนาดนั้น
เออ ว้าต่อขาอีกบ่น่ะตุ
ต่อแล้วบ่ถึงเนาะ จังหวะต่อไม่ต่อ
<laughs> ย่านดี
จักได้ย่านกันไดจักได้หัวป้อนเขา
<laughs>
แต่แล้ว
สัตว์ว่าเนาะ
เขากัดตรงนั้นเนี่ยจักเพื่ออะไรเนาะแต่ก็
เออเอาขึ้นไปนี่ได้บ่นี่
ตับลงตับ
ฮึบอึบ
ปล่อยมาปล่อยมา
เอาลงไปเลย
ก่อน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 
ขาเชือกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ขาเชือกแล้ว
ช้า
ช้า
เชือกแล้ว ขาเชือกแล้ว
ๆแต่ว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อผู้อยู่เทิงน่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งอันมัน เฮ็ดมันน่ะ ใส่แบบนี้ นี่มันถึงเนาะ
ฮึบ ฮึบ เออโอ้ย เก่งอีหลีเนาะเพิ่นก็ป้าเด้อพี่น้องเอ้ย สมว่าเพิ่นเป็นสร้างอีหลี
เฮ้ยนี่
มันแข็งโพดบ่ตุ
แค่นี้เนาะเป็นหมดแล้วเนาะ
อืม โตนั่นเด้บ่มีบ่ อืม อืม
ง่าย
แต่ยิงนี่มื้อนี้คือสิแล้วเนาะตุเนาะยิงหลังคานี่เนาะ นอนบ่เฮ้ย
แล้ว เดี๋ยว
ตำตำ ตำไม้เลย
ใช้อัน
สดมันนี่ได้ตุ
ก้นบ่
หั่นเด้
ใช้อันน่ะ
เขามายกให้เรา
ไม่
ขึ้นไปยกให้เราแหละอันให้เราดันขึ้นอะนะ
บ่เราขึ้นก่อน
เออ ดันขึ้นมาบัดนี้
ต้นเหนือ
แจสุดแจสุด
เออเยี่ยม
ค้อนให้เบิ่งเลยลองค้อนเอามากินลงมา ค้อน
<laughs> อันหลังคานี่สามมุกดาเอาบ่ได้เอาราคาหนาเนาะพี่น้องเอา 0.3 3มิลบ่เพิ่นเอิ้นเนาะความหนาหั้นนะ
ตัวนี้เขาเคลียร์ไปเนาะ มานานแล้ว
บ่ได้เอาซาแบบหนาแฮงเนาะ เอาแบบประหยัดงบ
งอรับ
เอาตัวธรรมดาบ่ได้เอาตัวอันนั้น
โอ้
ก็เม็ดหนึ่งก็ 110 ปกติ 130 แล้วเพิ่นลดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ย่าว่ามันนี่ ไปอยู่ ไรว่าอยู่เพิ่นนี่แหละว่าเพิ่นว่าแกงหัวเนาะนี่ โอ้มันก็หลายเติบว่าเนาะ มันก็เป็นตะลุก
รอบนึงเนาะ
เออ
สาม
โย่ ว่า บัดเฮียแล้วมันหลายก็แค่กองใหญ่อยู่กับนั่นอยู่มัน
โอ้ดินดำแค่ตู้อยู่เทิงนี่เนาะตรงนี้น่ะปลูกผักคักเด้
น้อยๆเขาหกล้อน้อยๆไปตอกปุ๊บ
โอ้ยเนี่ยอยู่
แก้วนะ
<laughs>
สองล้อยังบ่แก้วนะ สองรถมันยังบ่ เอาเนี่ยอยู่ว่ารถเขาจกไปนะ เดี๋ยวไปคือตรวจ ทุ่มไปแล้วก็เถาะเนี่ย ผู้เรามัน300,000
แพงในตู้ดินกะ
เออ
แพงเนาะ
300,000
อืม อันนี้เป็นไม้เดือตัวที่ว่าตัดอันโตที่ว่าอันลืมของบ่ตู้แม่นบ่ เหลือแล้วว่าตัวนี้
คนตัดว่าอันนี้
เออ
ไปตัดไม้อันเกียรไม้6 เมตรใช่แบบบ่นี่แบบบ่5 เมตรแบบไปใช้มันบ่ถึงหมู่นี่เนาะ
สัตว์ว่าติบ่
ไม้หนาเท่ากัน
<laughs>
บ้า เลย
หลงลืมแล้วเฒ่าโอเลยตู้เอ้ย
ลงหนา
<laughs> ยิงคนหนึ่งพี่น้อง โอ้พี่น้องเนาะ ผู้เดียวก็ถือว่าไวเติบได้ผู้เดียวกันเนาะ ย่องนะอยู่ในตู้เอ้ยน่ะ
บ่ย่องก็ต้องรับเก่ง
<laughs> ยอมเฮานั่นว่าคักอยู่เราเฮ็ดเวียกซาเฮานี่ นั่นแหละจังว่าเอาคนอื่นก็บ่กล้าเอาได้แบบว่าสิจ้างมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้
นี่เนาะ
อืม แม่นอยู่ บอกผัวว่าเฮ้ยบ่ว่าเอาเบ้าใส่เท่านั้นว่ะ คนอื่นบ่มักได้คนอื่นน่ะนะ
มาถมนี่ด้วยใจหมดเลย จ้างเขา
เออมันโทรแล้ว
ฮะ
โทรเองเนาะผมเรียก
บอกเพิ่นอยู่
คนโทรน่ะมาอีก
อืม
เอาก็ได้แล้วเป็นมาค้อนน่ะ ค้อนเป็นงัด บ่ได้งัดแล้วจะปูนี่ ตีนมันเออ
มันเป็นดินซุ่มอยู่พี่น้องเนาะก็เบิ่งคือสิแน่นไว้อยู่เบิ่ง อันเสียน้ำหัวบันไดตอนประตูขึ้นนี่ก็พอแห้งอะนะ
โอ้ย ลุก ตื่นเนาะ
<laughs>
มันต่ำเนาะ
เห็นป่ะ แม่แต่เท่านะ บอกเขาไปก้นตอกทางป่า ถ้าเห็นได้เราว่าให้เขา20,000ไปเลย
ป้า
ตกลงที่เขาแสนหนึ่ง
ตู้
ยังว่ายัง
ว่าเฮ็ดบ่แล้วจนแล้วอะไร คนของบ่ได้ต่อใหญ่เขาก็บ่ คนมันคนออกบ่ได้เนาะ
โอ้ย
เออ
ก็ใช้รถพุ่นแหล้วเนาะ
ก็ต้องเบิดเพิ่น ว่าที่ได้ ว่ากันคุยกันครับที่ ต่อน้อยของเขาก็ตัวใหญ่ป้าไว้ได้ป่ะมันออก บ่ได้ป่ะ
เออ
ก็สิได้ตื่น เออบ่แล้ว เห็นได้แล้วปิ้นไม่บ่โอ้ ให้เขาไปลำอีกของเขาบ่ไปบ่
ก็อัน
ขอจังหวะ
เอาแต่ทองมา
ฮะ ขอได้ป่ะ
เอาพูดดู
เพิ่นถามอยู่มื้อวานนี้ เจ้าก็แบบบ่ไปก้นตอเพิ่นว่า
เพิ่นถามเจ้านะบ่ เออ
บ่ว่า
นี่ คันแล้วงานจากพี่ยังสิไปอยู่บ่ คันแล้วงานพี่ยังสิไปอยู่บ่
ไปไส
ไปก้นตอนะ
บ่ไปป้านคณะเขาแล้วเลย
เออไปคณะต่อ เออ
เขาโทรซ้ำอยู่ได้มือเขา
อืม
งานผมกินแล้วก่อนบ่
เออ
จักสิหาลูกแล้วอะ
เออเออ อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะถือว่า โมงนี่ก็มาได้ 70%แล้วพี่น้องเนาะยังลบขาง แล้วก็ยังอัน หางลิ้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี